สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องวิถีชีวิต วัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยพวนที่โคกกระเทียมลพบุรีนะครับ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมา แค่เริ่มต้นชื่อโคกกระเทียมก็น่าสนใจแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ชื่อนี้เป็นภาษาพวนเลยนะคะ แปลว่าต้นพลับพลึง
อ๋อต้นพระพลึง
ค่ะ มันก็บอกใบ้ถึงที่มาของชุมชนนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ การอพยพของชาวพวนมาที่นี่
คือการอพยพนี่มีหลายครั้งค่ะ หลักๆ เลยก็ช่วงรัชกาลที่ สาม ตอนนั้นหลังปราบเจ้าอนุวงศ์นะคะ แล้วก็อีกครั้งใหญ่ ๆ ก็สมัยรัชกาลที่ ห้า ตอนสงครามปราบฮ่อ ชาวพวนก็เอ่อไม่ได้มาแค่โคกกระเทียมที่เดียวนะคะ ก็กระจายไปหลายที่ในลพบุรี อย่างบ้านถนนใหญ่ บ้านซ้าย บ้านเชียงงา แล้วก็มีไปจังหวัดอื่นด้วยค่ะ สระบุรี สุพรรณบุรีก็มีค่ะ
โห การเดินทางสมัยก่อนคงลำบากน่าดูนะครับ มีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับการเดินทางมาที่นี่บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมานะคะ ว่ามีกลุ่มหนึ่งเขาล่องแพมาตามลำน้ำยม ลำน้ำน่าน พอมาถึงแถวแถวเอ่อที่เขาเรียกอ่าวแสงแดดนะคะ
เอาแสงแดด
ค่ะ ปัจจุบันก็คืออำเภอพรหมบุรี สิงห์บุรีนะคะ ตรงนั้นเนี่ยแพแตก
เอ้าแพ้แตกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้ำมันแรงแพก็แตกบางส่วนก็เลยอ่ะตั้งรกรากตรงนั้นไปเลย แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ยังเดินทางต่อ มุ่งขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ แถวเขาวงพระจันทร์ เพราะเขาเห็นว่า เออ ภูมิประเทศมันคล้ายๆ เมืองเชียงหวางบ้านเกิดเขา จนสุดท้ายก็มาเจอมาลงหลักปักฐานที่โคกกระเทียม ปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่แล้ววัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวพวนก็ยังคงอยู่ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีประเพณีเด่นๆ อย่างกำฟ้านี่น่าสนใจมากเลยครับ มันคืออะไรเหรอครับ
กำฟ้านี่เป็นประเพณีที่แบบสะท้อนวิถีเกษตรกรรมเลยค่ะ ความเชื่อเรื่องฟ้าฝน เรื่องธรรมชาติ เขาจะจัดการวันขึ้นสามค่ำเดือนสามทุกปีเลยนะคะ
ขึ้นสามค่ำเดือนสาม
ใช่ค่ะ วันนั้นเนี่ยที่พิเศษคือทุกคนจะหยุดงานเกษตรหมดเลย ไม่ทำไร่ทำนา แล้วก็พากันไปวัดทำบุญ ถวายพวกข้าวจี่ข้าวหลาม มีพิธีสู่ขวัญข้าวด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
สู่ขวัญข้าว
ค่ะ พอตกเย็นก็มีละเล่นพื้นบ้านสนุกสนานกัน แล้วก็กินข้าวเย็นด้วยกันที่เรียกว่าพาข้าวแลง
ครับ พาเข้าแรง
ค่ะ เป็นการรวมญาติ รวมชุมชน สร้างความสามัคคี แล้วก็อาจจะมีมหรสพอย่างหมอลำพวนด้วยค่ะ
โอ้โห ครบเลยนะครับเอ่อการสู่ขวัญนี่ไม่ได้มีแค่เรื่องข้าวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีพิธีสู่ขวัญในโอกาสอื่น ๆ ด้วย
ถูกต้องค่ะ สู่ขวัญนี่เป็นเรื่องสำคัญของเขาเลย เป็นเหมือนการเรียกขวัญ เรียกกำลังใจ ทำในหลาย ๆ โอกาสมากค่ะ อย่างสู่ขวัญนาคก่อนบวชพระเงี้ยค่ะ สู่ขวัญคู่บ่าวสาวตอนแต่งงาน สู่ขวัญเด็กเกิดใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็สู่ขวัญข้าวที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ พิธีนี้ก็จะมีหมอสู่ขวัญนะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่รู้เรื่องคำกลอนโบราณมาทำพิธีให้ ในพานบายศรีส่วนใหญ่จะเป็นบายศรีปากชามนะคะ ก็จะมีเครื่องประกอบพิธีอย่างด้ายผูกข้อมือเหล้าขาว แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือ เงินห้อยเงินห่าง
เงินห้อยเงินห่าง
ค่ะ เป็นเงินโบราณหรือเงินจำลองก็ได้ เขาเชื่อว่าจะนำความมั่งมีมั่งคั่งมาให้ค่ะ
น่าสนใจครับ นอกจากพิธีกรรมแล้วด้านการแสดงล่ะครับ หมอลำพวนที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้มันต่างจากหมอลำทั่วไปที่เราเคยฟังยังไงครับ
หมอลำพวนนี่เป็นศิลปะพื้นบ้านที่สืบทอดมานานเลยค่ะ เครื่องดนตรีหลักก็คือแคนเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อท่วงทำนองเนี่ยจะต่างออกไป จะออกแนวคร่ำครวญออดอ้อน นุ่มนวลกว่า เป็นการร้องโต้ตอบกันชายหญิง เกี้ยวพาราสีกันอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เน้นร้องโต้ตอบ
ใช่ค่ะ แล้วที่สังเกตได้อีกอย่างคือ คนลำหรือหมอลำเนี่ย จะไม่ค่อยออกท่าทางประกอบรำประกอบเยอะ เหมือนหมอลำทางอีสานที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ
เข้าใจครับ นอกจากหมอลำแล้วก็ยังมีการละเล่นพื้นบ้านอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในวันสำคัญสำคัญก็จะมีเล่นมอญซ่อนผ้า งูกินหาง ชักเย่อ วิ่งกระสอบ อะไรแบบนี้ สนุกสนานกันไปสร้างความครึกครื้นในชุมชน
ครับผม แล้วก็ยังมีบุญข้าวจี่ หรือบุญเดือนสามที่เกี่ยวกับการทำบุญถวายข้าวเปลือก แล้วก็สู่ขวัญข้าวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันผูกพันอยู่กับวงจรเกษตรกรรม แล้วก็ความเชื่อทางพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
แล้วในปัจจุบันล่ะครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจของชุมชนโคกกระเทียมเป็นยังไงบ้างครับ เปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็จากข้อมูลนะคะ อาชีพหลักส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นเกษตรกรรมอยู่ค่ะ ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะคะ ของครัวเรือนทั้งหมด
โห ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง เฉลี่ยแล้วก็ราวๆ สามสิบ ไร่ต่อครัวเรือน ก็ถือว่ายังรักษาฐานการผลิตเดิมไว้ได้ดีนะคะ อาชีพรองๆลงมาก็มีค้าขายบ้าง รับจ้างทั่วไป แล้วก็รับราชการค่ะ
นอกจากเกษตรแล้วเห็นว่ามีการรวมกลุ่มกันทำอาชีพเสริมด้วย อย่างกลุ่มส่งเสริมอาชีพแม่บ้านโคกกระเทียม อันนี้น่าสนใจครับ เป็นการปรับตัวของชุมชนยุคใหม่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของการปรับตัวแล้วก็ความสามัคคีในชุมชนนะคะ สมาชิกก็จะมารวมตัวกันทำพวกสินค้าหัตถกรรมต่างๆ อย่างผลิตภัณฑ์จากผ้า ตะกร้าสานจากเชือกฟาง หรือว่าเส้นพลาสติกค่ะ
ครับครับ
ทำออกมาก็มีคุณภาพนะคะ สวยทันสมัยราคาก็ไม่แพงด้วย
ฟังดูแล้วตั้งแต่เรื่องการเดินทางอพยพในอดีต มาจนถึงการตั้งรกรากสร้างชุมชนขึ้นมา มีการรักษาวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งกำฟ้าสู่ขวัญหมอลำพวน แล้วก็ปรับตัวด้านเศรษฐกิจ ทั้งเกษตรกรรม ทั้งกลุ่มอาชีพเสริม เป็นภาพชีวิตที่เข้มแข็งมากๆ ของชาวพวนที่โคกกระเทียมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่เอ่อน่าทึ่งก็คือประเพณีต่างๆ เหล่านี้ที่มีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์จากวิถีเกษตรเนี่ยนะคะ มันยังคงทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็สร้างอัตลักษณ์ให้ชุมชนได้อย่างเข้มแข็งมาก แม้ว่าสังคมภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วก็ตาม
นั่นสิครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าในยุคที่เอ่อทุกชุมชนก็ต้องปรับตัวเข้ากับโลกภายนอก ชุมชนอย่างโคกกระเทียมเนี่ยเขาจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมที่มีค่า กับการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ความท้าทายใหม่
ค่ะ นั่นเป็นคำถามสำคัญเลย
ๆ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้ความเป็นพวนเนี่ยยังคงอยู่ ยังส่งต่อไปถึงคนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ